Historia que tú hiciste, historia por hacer.
Hola สวัสดีครับ ชาวมาดริดดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผม สมต่วย วัยรุ่นชุดขาว อย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับข่าวนักเตะขาเข้าครับ สโมสรเรอัลมาดริดครับ ประกาศอย่าง official คนแรกนะครับก็คือฟรานการ์เซียครับ แบ็กซ้ายชาวสเปนวัย ยี่สิบสาม ปี ซึ่งคนนี้นะครับก็จะมีข่าวกับเรอัลมาดริดในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมานะครับ ตรงนั้นจริงๆเนี่ยข้อมูลต่างๆ ก็ดูจะเหมือนปิดจบไปแล้วนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยทางสโมสรเองก็เพิ่งมาประกาศเมื่อไม่นานมานี้อย่าง official ว่าเราคว้าตัวเขากลับมาจากราโยบาเยกาโนนั่นเองครับ ส่วนอีกคนนะครับที่เพิ่งประกาศสดๆร้อนๆเมื่อกี้เองนะครับที่ผ่านมาสำหรับคนนี้นะครับก็ต้องใช้คำว่ากลับมาที่เรอัลมาดริดอีกครั้งเช่นเดียวกันครับ นั่นก็คือเจ้าหนูบราฮิมดิอาซวัย ยี่สิบสาม ปีครับ คนนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะคุ้นชื่อกันบ้างครับ เพราะอาจจะเห็นบ่อยกว่าฟรานกาเซียเล็กน้อยครับ ส่วนตำแหน่งที่เขาเล่นเนี่ยก็จะเป็นตัวรุกด้านขวานั่นเอง ก็ต้องพูดว่าผลงานกับ เอซี มิลานนะครับในช่วงที่มาดริดปล่อยให้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนี่ยทำได้ดีเลยทีเดียวครับ นั่นทำให้มาดริดเนี่ยพอเสียแดนหน้าไปเยอะๆเนี่ยบราฮิมดิอาซก็เป็นทางเลือกหนึ่งครับที่เหมาะสมสำหรับการกลับมาช่วยในซีซั่นหน้านั่นเอง โดยสัญญาของบราฮิมดิอาซเนี่ยนะครับก็จะยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ และทางสโมสรเรอัลมาดริดครับประกาศว่าในวันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายน เวลา ห้าโมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนะครับ จะมีงานเปิดตัวบราฮิมดิอาซนั่นเองครับ และหลายๆสื่อนะครับก็คาดว่าน่าจะเปิดตัวในช่วงเวลาใกล้ๆกันทั้ง สาม คน ซึ่งเราก็รู้กันไปอย่าง official แล้วถึง สอง คนนั่นก็คือฟรานกาเซียและบราฮิมดิอาซตามที่ผมพูดไปเนาะแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งครับที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับที่หลายๆสื่อครับออกมายืนยันตรงกันว่าคือจูดเบลลิงแฮมครับที่คิดว่าปิดดีลไปแล้วรอแค่เปิดตัวนั่นเองครับสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ